สวัสดีค่ะ FC มาพ้อกันอีกแล้วนะคะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็จะมาทำกับข้าวอีกแล้วจ้ะทุกคน บ่ฮู้ว่าจะถ่ายคลิปหยังให้ FC ดูอีกแล้วนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ก็ทำแต่งานนะคะทุกคน ก็ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรให้ทุกคนดูเนาะ กะวันนี้จะมาทำน้ำพริกกะปิให้ทุกคนเบิ่งจ้า โอ้ ทุกคน <laughs> นะ เดี๋ยวก็จะมาทำน้ำพริกกะปิ แล้วก็บ่ฮู้ว่าจะถ่ายคลิปหยังแล้วให้ FC เบิ่ง ให้ทุกคนเบิ่งเนาะ เพราะว่ามื้อวานนี้ก็มาแต่งานก็จนค่ำ มามื้อนี้ก็มาแต่งานก็ 5 โมง เกือบ 6 โมงแล้วเนาะทุกคนเนาะ มันค่ำแฮงเนาะ เอามาแต่เฮ็ดเวียกแต่ละมื้อทุกคนเลยเนาะ เพราะว่าก็บ่ฮู้จะถ่ายหยังให้ทุกคนเบิ่งนอกจากทำกับข้าวนะคะทุกคน ถ้าน้องอ้อมถ่ายคลิปทำกับข้าวทุกวัน ทุกคนก็จะได้เห็นทุกวันนะคะ ก็จะได้เห็นกับข้าวทุกมื้อเนาะ เพราะว่าแต่ละเทื่อน้องอ้อมมาแต่เฮ็ดเวียกเมื่อยๆ นี่น้องอ้อมจะบ่ทำกับข้าวเลยกับคุณแม่เนาะ มีแต่ทอดไข่แล้วก็ต้มมาม่าเบิดเท่านั้นนะคะทุกคน แล้วก็พากันอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนนะคะ ถ้าได้ถ่ายคลิปก็จะถ่ายคลิปทำกับข้าวให้ทุกคนดูทุกวัน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งฝีมือคุณแม่นะคะ ว่าคุณแม่จะใส่หยังแหน่ในการตำน้ำพริกกะปินะคะทุกคน มีไผมักกินแหน่น้ำพริกกะปิทุกคน ตั้งแต่น้องอ้อมได้กินฝีมือคุณแม่ทำวันแรกให้กินก็รู้สึกว่าแซ่บมากทุกคนเนาะ เพราะว่าเคยกินครั้งหนึ่งแล้วแบบว่ามันแซ่บอยู่ แล้วก็เลยให้คุณแม่มาเฮ็ดให้กินนะคะทุกคน วันนี้ก็จะมีหน่อไม้กับแตงนะคะทุกคน ส่วนผักเนาะ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีทุกคน น้องอ้อมบ่ได้ออกตลาดนะคะ เพราะว่าต้องรอถึงวันพุธกับวันอาทิตย์ถึงจะได้ออกตลาดนะคะทุกคนเนาะ ว้า นี่ทางน้องออนกะเข้ามาถ่ายคลิปนำจ้ะทุกคนเลยเนาะ <laughs> ว้า
คิดถึง FC ไง ก็เลยมาถ่ายกับพี่อ้อม
คิดถึง FC ไงทุกคนเลยเนาะ น้องออนไปโรงเรียนทุกวันเลยจ้ะทุกคนเลยเนาะ น้องอ้อมก็อยากให้ทุกคนเห็นอยู่ตอนเช้าน้องออนแต่งตัวไปโรงเรียน แต่ว่าน้องอ้อมตื่นบ่ทันทุกคนเลย น้องออนตื่น 6 โมง น้องอ้อมตื่น 7 โมง เพราะว่าน้องอ้อมเมื่อยเฮ็ดเวียกเนาะทุกคนเนาะ บางมื้อกะ คันน้องอ้อมได้ถ่ายคลิป น้องอ้อมจะได้นอนดึกเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าคันน้องอ้อมถ่ายคลิป น้องอ้อมได้นอนดึกมาก เพราะว่าต้องมาตอบคอมเมนต์ แล้วก็ต้องมาตัดคลิป คลิปเมื่อวานนี้ที่น้องอ้อมลงไป ลงดึกนิดนึงก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าน้องอ้อมก็เพื่อกินข้าวเสร็จ เพื่อไปอาบน้ำมา เพื่อตัดต่อคลิปนะคะทุกคน น้องอ้อมกะเมื่อวานนี้กะมีท่อนหนึ่งที่น้องอ้อมตัดต่อคลิปผิด น้องอ้อมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วย ถ้าดูไม่สนุกก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนนะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเบิ่งคุณแม่ตำน้ำพริกกะปิกันค่ะทุกคน วันนี้มีทอดไข่แล้วก็ผักชะอมด้วย แล้วก็แตงกับหน่อไม้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปดูนำกันจ้ะ ว้าว นี่ทุกคน ชะอมสวยมาก นี่เพิ่งไปซื้อมาเมื่อวานนี้มั้งเนาะ วานนี้ในตลาดแม่นบ่ ใช่ ว่านี้แหละตลาดทุกคน นี่ คุณแม่จะแบบมันก็เริ่มเหี่ยวแล้วแหละทุกคนเนาะ แต่ว่ามันก็ยังเป็นมะเขือพวงที่จะเอาใส่ ทุกคนก็บ่ต้องแปลกนะ เพราะว่าเมนูที่น้องอ้อมจะทำวันนี้มันจะบ่ค่อยครบปานใดนะคะทุกคนเนาะ นี่เดี๋ยวจะทอดปลาทูนี่ทุกคน ปลาทู ปลาทูอันนี้จักบาทแม่ สองตัวนี้
30
30 บาท โอ้ ถือว่าแพงอยู่ทุกคน แต่ก็บ่ได้แพงดอก เพราะว่ามันได้ตั้งตัวบักใหญ่หนึ่งทุกคนเลยเนาะ นี่คุณแม่ นี่ทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูข้าวคุณแม่หุงเสร็จแล้ว โอ๊ย ว้าว หอมเลยแหละ นี่ข้าวเจ้าเนาะทุกคนเนาะ วันนี้ก็จะได้กินข้าวเจ้าบ่อยอยู่ทุกคน เพราะว่าเฮ็ดคลิปเนาะทุกคน นี่ อุ้ย คุณแม่จะทอดชะอม
อาบน้ำแต่งตัวแหละ เพิ่งมาแต่ทำงาน
ทอดไข่ใส่ชะอม แล้วก็ทอดปลาทู แล้วก็มีแตงกับหน่อไม้นะคะ ที่จะมากินกับน้ำพริกกะปิทุกคน เดี๋ยวน้องอ้อมจะรอให้คุณแม่ทอดไข่เสร็จแล้วก็จะมาทำน้ำพริกกะปิให้ดูนะคะทุกคน นี่ นี่จ้า ทุกคน เตรียมทอดไข่แล้วนะคะ เตรียมทอดไข่แล้วทุกคน ก็มาเฮ็ดกินในเฮือนคือเก่านะคะ นี่จ้า หน่อไม้ที่เอามาจะกินกับน้ำพริกกะปินะคะทุกคน โอ้ย ว้าว ก็นั่งแบบนี้เลยจ้าทุกคนเลยเนาะ <laughs> โอ้ย บ่ค่อยได้ออกไปเฮ็ดกินข้างนอกแล้ว น้องอ้อมจะพาไปเบิ่งครัวข้างนอก มันมืดนะคะ ก็เลยบ่ได้ออกไปทำข้างนอกนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูข้างนอกว่ามันมืดขนาดไหนแล้ว ถึงไม่อยากมาทำกับข้าวข้างนอกนะคะ นี่ครัวน้องอ้อมมาอยู่ตรงนี้แล้วจ้ะทุกคนเลยเนาะ มันมืดอ่ะ มันยังไม่มีไฟ มันมีแค่ไฟหลอดเดียวตรงนั้น ไฟโซล่านะคะทุกคน แต่ว่ายังบ่ทันได้ต่อไฟออกมา มันก็เลยมืดนะคะทุกคนเลยเนาะ ว้าว วันนี้อ้ำเก็บมะเขือด้วย อ้ำ มีมะเขืออยู่ จะเอามะเขือไปกินด้วย เดี๋ยวจะเก็บมะเขือก่อนทุกคนเอ้ย นี่แหละต้นมันเกิดอยู่ข้างเฮือนเฮาเนาะ อุ้ย นี่มะเขือ ว้าว อุ้ย ดกเลยนะ อุ้ย
มะเขือ
เดี๋ยวฉันจะเก็บเอง นี่
เสียดายมันลูกเล็กมากเลยทุกคน
อุ้ย ลูกเล็กมากเลยอ่ะ
มันยังไม่โต
มันไม่มีลูกตัวโตๆ อ่ะ นี่ หมดแล้ว มะเขือนี่ มะเขือเปราะนะคะทุกคน เราจะเอาไปกินกับน้ำพริกกะปิกัน
มันไม่ขม
ใครชอบกินน้ำพริกกะปิบ้าง น้องอ้อมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินอยู่ แต่ก็ไม่ได้ค่อยทำกินนะคะ ว้าว นี่มีต้นมะละกอตรงนี้ด้วยทุกคน ขอเก็บแล้วกัน เพราะว่ามันไม่มีให้เก็บอ่ะ นี่จ้ะทุกคน ขอเก็บแล้วกัน ลูกเล็กนิดเดียวก็ต้องเก็บนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอ่ะ มีต้นเดียวที่ยังสวยแล้วก็เขียวนะคะทุกคน นี่ แล้วก็ต้นนี้ ว้าว นี่จ้ะทุกคน ว้าว ทุกคน ตอนนี้กำลังทอดไข่นะคะ ทอดไข่ใส่ชะอมนะคะทุกคนเนาะ ทอดไข่ใส่ผักคะ อุ้ย หอมอ่ะ อยากให้โทรศัพท์มันส่งกลิ่นได้จังทุกคน ตอนนี้หอมมาก
หอมมาก ตัวกำลังหิวข้าว
<laughs> ตอนนี้กำลังหิวข้าวทุกคนเลยเนาะ
มาเมื่อยๆ ยังบ่ได้กินข้าว
ว้าว นี่จ้า นี่จะทอดปลาทูนะคะ ปลาทูเหลือสองตัวนี่แหละทุกคนเลยเนาะ น้องอ้อมเห็นปลาทูมันยังอยู่ในตู้ก็เลยนึกอยากกินน้ำพริกกะปินะคะ ตอนนี้ขอทอดไข่ก่อนนะคะทุกคน นี่ แต่ว่าตอนนี้น้องอ้อมหิวข้าวมาก สงสัยสิได้กินทอดไข่ก่อนแล้วมั้ง <laughs> ไม่กินแล้วแหละน้ำพริกกะปิ ทุกคนอยากเห็นไอ้น้องอ้อมทำอะไรบ้างก็คอมเมนต์บอกหน่อย คอมเมนต์คิดคอนเทนต์ซ่อยน้องอ้อมแหน่ น้องอ้อมคิดคอนเทนต์บ่ค่อยออกเลยช่วงนี้ เป็นหยังทุกคน คิดหยังบ่ค่อยออกเลย คุณแม่จะตำน้ำพริกกะปินะคะ นี่ครกจิ๋ว <laughs> โอ้ย พุ้นน่ะ ทางน้องอ้าม ยังคิดฮอดเพิ่นอยู่บ่ทุกคน ใหญ่ไวอีหลีน้องอ้ามทุกคน ใหญ่จนสิส่ำเอื้อยแล้วพุ้น บ่ได้อยากเข้ากล้องนำเอื้อยแล้ว <laughs> ไปเลย เอาพริกลงไป
เดี๋ยวกระเทียมตามลง
ว้าว นี่นะคะทุกคน <laughs> ว้า นี่จ้าทุกคนเลยนะ พอแล้ว พอแล้ว ตำ ตำ ว้าว <laughs> ทุกคนบ่ต้องดราม่านะคะ ทำไมต้องใช้มือ เพราะว่าเฮาทำกินในครอบครัวเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็กรมอนามัยอย่าเพิ่งเข้านะคะทุกคนเนาะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินในครอบครัว และมือก็ล้างก่อนจะทำกับข้าวทุกครั้งนะคะ นี่เอาตำปุ๊กปุ๊กปุ๊กหนึ่ง คุณแม่ใส่เกลือ แป้งนัว แล้วก็น้ำตาลกับพริก กระเทียม พริกกับกระเทียมนะคะทุกคน นี่ ตำ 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 ตอนนี้ก็ปล่อยให้ไข่เย็นก่อนนะคะทุกคน แต่ปิดไฟแล้วแหละจ้ะทุกคนเลยเนาะ ว้าว
พวง
อ๋อ เอาลงไปเลย
ใส่เยอะๆ มันถึงอร่อย
ไม่ใส่เยอะมันไม่อร่อย
อร่อย ชอบ
มันขม
มันไม่ขม แม่เลยตำไม่แหลก
เอาใส่เยอะๆ มันก็อร่อย
ตำบ่แหลกมันถึงแซ่บ ตำแหลกมันถึงแซ่บ
นี่จะตำมะเขือพวงให้มันแตกๆ นะคะ มันจึงสิแซ่บนะคะทุกคน น้องอ้อมมักแบบว่าตำให้มันแตกนะคะทุกคน นี่คุณแม่จะเอากะปิลงไปแล้วจ้า น้องอ้อมบ่ได้จี่นะคะกะปิ เพราะว่า
บ่ได้หมก
บ่ได้หมกดอก เพราะว่า
ใส่สดๆ
หิวข้าวแล้ว แต่เฮาจี่มันจะหอมกว่านะคะทุกคน นี่จ้ะ ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อมุมเดิมมุมเก่านะคะทุกคน น้องอ้อมบ่ฮู้จะแพนกล้องไปทางใดแล้วทุกคนดู ถ้าแพนไปทางนี้ก็ติดตู้กับอันนี้ แพนมาทางนี้ก็ฝาผนัง แพนมาทางนี้ก็ครกทำกับข้าวเหมือนเดิม ว้าว นี่จ้ะ อุ้ย น้ำหลายเกิน
เอ้า มันก็จังซี่แหละนะ
บ่ ลูกแบบมักแบบเหนียวๆ อ่ะแม่
มันเหนียวมันไม่อร่อย
อร่อยอ่ะ มันเหนียว อร่อยกว่าน้ำจงโลงอีก
แต่อย่างนี้แหละ กินกับข้าวอะ
ว้าว นี่จ้ะทุกคน น้องอ้อมบัดมักแบบเหนียวๆ คุณแม่บัดใส่น้ำเยอะเกิน ว้าว เป็นจังได๋ เค็ม
โอ้ ลืมมะนาว <laughs> โอ้ จังว่าบ่แซ่บ
ลืมใส่มะนาวทุกคนเอ้ย คุณแม่ก็ได้
วันแม่คุณแม่ถือพริกไปให้หนูด้วยนะคะ
ได้ เอามีดมา มีดในกระต่า
นี่ อร่อยแน่นอนค่ะทุกคนเอ้ย
เติมน้ำตาลไปก่อน
ทุกคนอาจจะบ่มักนะคะ ทุกคนอาจจะแปลกว่ามันบ่คือน้ำพริกกะปิที่เขาทำ ทุกคนเอ้ย เราทำแบบสมที่เรามีนะคะทุกคนเนาะ ว้าว มะนาวลงมาแล้วค่ะทุกคน แต่ตอนนี้ยังบ่ทันได้ทอดปลาอยู่จ้ะทุกคนเอ้ยเนาะ ว้าว ทุกคน นี่จ้ะ ลงไปแล้ว ว้าว น่ากินมาก
ทอดไข่ใส่ชะอม อร่อยมาก
นี่ทอดไข่ใส่ชะอม <laughs> เกรียมๆ นิดนึงนะคะทุกคน นี่จ้ะทุกคนเอ้ยเนาะ น่ากินมาก
ว่าอร่อยมาก
เอ้า ทุกคนเอ้ย คลิปนี้ก็ยาวแฮงแล้วจ้ะทุกคน น้องอ้อมก็คือจะบ่ได้ถ่ายให้ทุกคน ถ่ายตอนกินข้าวให้ทุกคนเบิ่งแล้วแหละเนาะทุกคนเนาะ ก็ต้องขอโทษ FC ด้วยนะคะทุกคนนะ เพราะว่าคลิปนี้ยาวเกินแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังจะทอดปลาทูนะคะทุกคน น้องอ้อมก็คือจะบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูต่ออีกแล้ว ก็คงจะจบคลิปไว้แค่นี้นะคะทุกคน ก็ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าคลิปมันยาวเกินกว่าน้องอ้อมจะไปตัดนะคะทุกคนเนาะ คลิปยาวกะกว่าน้องอ้อมจะตัดเสร็จ กว่าจะลงเสร็จ คือเมื่อวานนี้คลิปก็ลงประมาณ โอ้ เดิกเติบอยู่จ้ะทุกคน ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็ขอตัวไปแล้ว สวัสดีค่ะ